สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เป็นในเรื่องของครึ่งหลังก็คือวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกในเรื่องของความคิดของเขาว่าเขาคิดอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มทิศทางของไพ่ว่าจะมี สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกมีอะไรกันบ้างนะครับกับความรู้สึกของเขาใครคนนั้นของชาวกันย์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับเพื่อดันอัลกอริทึมของ YouTube ขึ้นไปให้ทุกคนได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับและใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากขึ้นก็ต้องดูดวงส่วนตัวในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นี้ได้นะครับใน LINE Boopaya นะครับอัดกันมาถามกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ว่าเขามีความคิดอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Moon นะครับ2ถ้วย10ไม้ Empress ไพ่ใบสุดท้ายได้ King ถือเหรียญอิทธิพลใต้ไพ่ได้1ดาบนะครับ เดี๋ยวขอจัดไพ่นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะว่าความรู้สึกของเขารู้สึกยังไงกับเราอีกนะครับ ขอความรู้สึกของชาวกันย์ลัคนากันย์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครคนนั้นของคุณนะครับเขารู้สึกอย่างไร ขอไพ่ ให้กับชาวกันย์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเดทเลยนะ High Priestess นะครับ4เหรียญ7ถ้วย ราชินีถือไม้นะครับอิทธิพลใต้ไพ่ได้อัศวินถือถ้วยโอเคครับ อิทธิพลของชาวกันย์ลัคนากันย์นะครับอาจจะต้อง มีความระมัดระวังนิดนึงเนาะกับความรู้สึกมีไพ่เดอะมูนกับไพ่ ราชินี พระจันทร์มาด้วยเนาะก็แล้วก็มีไพ่เดทด้วย ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับกับความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆแต่อัศวินถือถ้วยมาปรากฏและ2ถ้วยอันเนี้ยและ Empress ด้วยนะจริงๆเขาก็มีความรู้สึกที่อยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความมั่นคงกับเขานะอยากได้ความที่ตอบโจทย์กับตัวเขาเหมือนกันเนาะ ฝากบอกนิดนึงนะครับว่าการอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านไพ่ให้แบบ general reading นะครับเป็นการอ่านไพ่พื้นรวมพื้นฐานให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์เท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงอะไรที่แม่นนะครับก็เป็นดวงของคุณนำไปปฏิบัติใช้ได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินกับไพ่นะครับทิ้งไว้ตรงนี้ไม่ต้องจำใส่ใจมากจนเกินไปนำแต่พลังงานด้านบวกของไพ่ไปปฏิบัติใช้แล้วกันนะครับและก็ถ้าเกิดอยากจะดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นในการตัดสินใจนะครับ ทีนี้เรามาดูดวงของชาวกันย์ในช่วงของครึ่งหลังนะครับว่าเขาคิดอย่างไรกับ ชาวกันย์กันบ้างนะครับในดวงคนของไพ่นะครับเกิดไพ่ Ten of Wands เนาะเป็นไพ่ center แบบนี้แปลว่ามีความรู้สึกที่เขาอาจจะมีความหนักหน่วงกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆอาจจะเป็นทั้งคนเลิกแล้วไม่เลิกหรือคนคุยคนไร้สถานะคนมีคู่ดูได้หมดเลยนะครับขอให้เป็นชาวกันย์ลัคนากันย์ความรู้สึกของเขากำลังรู้สึกเป็นตัวแทนที่บอกว่าเหมือนกับความรู้สึกของเขาก็หนักหน่วงนะกับความรู้สึกมันเหมือนกับความรักความสัมพันธ์มันหนัก กับการที่ต้องแบกภาระหรือภาระใจนะประมาณนั้นนะครับกับความรู้สึกสิ่งต่างๆเหมือนกับเขายังยึดติดกับในเรื่องของสถานการณ์กับสิ่งที่เป็นมีความหึงหวงมีความยึดติดมีความรู้สึกเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีความไม่ชัดเจนแต่ก็มีความหวงมีความหึงในตัวนะ ประมาณนั้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สี่เหรียญแปลว่าไพ่ของความหึงหวงเขารู้สึกตึงกับความรู้สึกนะเหมือนกับ เขาอาจจะดูเหมือนถามว่าเขารักคุณไหมเกิดไพ่สองถ้วยอ่ะชาวกันย์เหมือนเขายังรักคุณนะเขายังอยากได้ความรู้สึกดีๆกับความรู้สึกที่มันเป็น Empress ด้วย เหมือนเขายังคิดว่าคุณเป็นตัวจริงนะ เหมือนกับเขายังรู้สึกว่าเขายังเลือกคุณเป็นตัวจริงนะแล้วก็สถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์แต่มันยังดูมีความไม่ชัดเจนในบางสิ่งบางอย่าง ก็ไม่เข้าใจว่าในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขา กระทำทำไมเขาถึงยังเลือกคุณเป็นตัวจริงแต่ในสถานการณ์เขายังมีความหึงหวงกับตัวคุณแต่มันก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนและมันก็สร้างความวิตกกังวลกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาและก็เขากับอีกบุคคลหนึ่ง มีไพ่เดอะมูนคือเขายังมีความคิดมากมีความวิตกมีความกังวลไพ่ราชินีพระจันทร์คือเขาอาจจะมีคู่ซ้อนหรืออาจจะมีใครคนนั้นคนเก่าของเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะแต่เขาก็มีความที่เขาอยากจะเลือกคุณนะอยากจะให้ตัวคุณเป็นตัวจริงของเขานะอยากจะให้คุณ ตอบโจทย์ passion ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาเหมือนที่คุณเคยทำ ประมาณนี้ เหมือนเขายังรู้สึกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ยังต้องการคุณอยู่เพียงแต่บางทีแล้วความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ของ Third Party มันอาจจะยังสร้างความวิตกกังวลให้กับตัวเขาเหมือนกันว่าเขาอาจจะยังสลัด คนนั้นไปไม่ได้หรือยังเลิกขาดกับคนนั้นไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นความรักเก่าของเขาอะ return เลยทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขากลายเป็นความรักที่เป็นมือที่3ไปมันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณก็อาจจะยังรู้สึกว่าเหมือนเขาอะ ไม่ได้เลือกเรา แต่ในความรู้สึกเขาเขายังเลือกคุณ The Empress มาบอกว่าจริงๆเขายังเลือกคุณนะ ไพ่บอกว่าเขายังเลือกคุณนะถึงแม้เขาจะมีตัวเลือกจากไพ่7ถ้วยเนี่ย เหมือนเขาดูเลือกไม่ได้เหมือนเขาหลายใจเหมือนเขายังแบบ ตัดสินใจไม่ได้เหมือนเขาเห็นแก่ตัว ประมาณนี้นะครับเหมือนเขายังเห็นแก่ตัวแต่เขาก็ยังหึงหวงคุณอะเหมือนเขายังไม่ปล่อยคุณไปอะหรือเขาอาจจะยังรู้สึกห่วงก้างก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันเป็นในลักษณะที่ว่าเพราะเขายังจริงใจกับคุณไง ไพ่เนี่ยค่อนข้างแบบตีกันนิดนึงนะแต่ความสัมพันธ์แปลว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะและเขาก็มีใครคนนั้นที่เข้ามาคงเป็นรักเก่าของเขาแน่เลยเลยทำให้เขายังไม่ตัดสินใจเลือกคุณแบบ 100% ทั้งที่เขาก็ยังเห็นคุณเป็นตัวจริงของเขานะเขายังอยากกลับมาเพราะเขายังใส่ใจดูแลกับคุณอยู่เขายังให้ความสำคัญกับคุณอยู่เขายังอยากกลับมาหาตัวคุณอยู่จากไพ่ Knight of Cup เกิดขึ้น เห็นไหม เหมือนเขายังเลือกคุณอยู่นะก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เลือกขาดอาจจะเป็นความกดดันของเขาแหละเขาเลยรู้สึกหน่วงเลยรู้สึกว่าแบกภาระใจอยากจะเลือกคุณก็เลือกไม่ได้อยากจะตัดความสัมพันธ์ฝ่ายนั้นให้จบก็ยังตัดความสัมพันธ์ไม่ขาดมันเลยความรู้สึกของเขามันรู้สึกแบบยังเลือกไม่ได้ยังมีตัวเลือกแบบเข้ามาอยู่อะไรประมาณนี้เขาก็อยากจะชัดเจนให้คุณนะเขาก็อยากจะเลือกคุณเป็นตัวจริงของเขาอยากจะจบทุกสิ่งทุกอย่างลงจากไพ่เดทนะ เขาพยายามจะเคลียร์ความรู้สึกให้กับคุณนะเพราะจิตใต้สำนึกของเขาคือ1ดาบ1ดาบคือตัดความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนนั่นแหละเอาง่ายๆแปลง่ายๆเลยไพ่เดทคือไพ่ของการจบสิ้นไพ่ของการจบไปเลยประมาณนั้น มันหมายถึงในลักษณะของความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะจบกับอีกบุคคลหนึ่งที่มันเป็น third party เนี่ยเลยอยากจะกลับมา return กับคุณนะครับประมาณนี้นี่ อยากจะกลับมา return กับคุณอยากจะ มาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณอยากจะ รักกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะได้รับโอกาส สิ่งดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะเลือกคุณเป็นตัวจริงของเขาอีกครั้งหนึ่งและโดยเฉพาะคนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณเนี่ยเป็นคน3ราศีธาตุก็คือราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีธาตุเดียวกับตัวคุณนะ แล้วก็ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับอันนี้ราศีธาตุไฟแล้วก็ราศีธาตุน้ำคือกรกฎพิจิกมีน ประมาณนี้นะครับหนึ่งประมาณนี้ที่มีโอกาสที่เป็นความสัมพันธ์เป็นคู่กรณีหรือเป็นคนที่เขามีความคิดแบบนี้กับคุณนะครับก็อยากจะตัดความสัมพันธ์อยากจะเลือกคนใดคนหนึ่งให้มันชัดเจนไปเลยเขาก็มีความรู้สึกหรืออยากจะเลือกคุณประมาณนี้นะครับอยากจะกลับในเรื่องของความสัมพันธ์นะเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกเหมือนแบบ มีความสัมพันธ์มีความคิดที่ว่าคุณดูดีมีเสน่ห์นะคุณ มีเสน่ห์ในการดึงดูดกับตัวเขาอยู่จากไพ่ราชินีถือไม้ใช่ไหมครับแล้วก็ในลักษณะของคิงถือเหรียญก็คือความอดทนความมั่นคงถ้าคุณยังรอเขาอยู่ถ้าเกิดคุณยังมี passion กับเขาอยู่คุณยังมีในลักษณะของการที่ยังให้เขากลับมาที่จะเลือกคุณได้หรือรอคอยการเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณนะ ประมาณนี้เขายังมีความรู้สึกที่อยากจะกลับมาหาคุณอยากจะเคลียร์ความสัมพันธ์อยากจะให้ความสำคัญกับตัวคุณอยากจะ ตอบโจทย์ passion ให้กับตัว เราเหมือนกับที่ เราอยากจะตอบโจทย์ passion ให้กับใครคนใดคนหนึ่งเหมือนกันนะครับคือเขายังมีความหวังที่อยากจะให้คุณกลับมานะแล้วก็อยากจะให้ คุณกับเขามีความหนักแน่นความมั่นคงต่อกันอยากจะเป็นคู่กับคุณอยู่นะครับเขาก็ไม่ได้อยากจะทิ้งคุณไปอยากจะตัดสินใจเลือกคุณนะ ประมาณนี้ ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะครับเพราะผมไม่ได้รู้จักใครคนนั้นของคุณทุกคนดังนั้นผมก็อ่านตามไพ่ที่มันขึ้นมาแล้วก็แปลความหมายตามความรู้สึกของไพ่ที่สื่อออกมากับไพ่ได้แบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง 100% เนาะก็นำแต่สิ่งที่มันเป็น ที่พูดออกไปแล้วกันว่าอะไรที่มันมีความตรงความแม่นก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ไปเลยแต่ถ้าเกิดมันยังคิดว่ามันยังคลุมเครืออยู่หรือต้องการความชัดเจนมากกว่านี้ว่าเขาเลือกคุณจริงๆหรือเขาเลือกคนนั้นนะครับจากไพ่2ถ้วยและ Empress นี้ หรืออะไรประมาณนี้คุณควรจะต้องดูดวงส่วนตัวนะครับหรือถ้าคุณไม่ดูดวงส่วนตัวคุณก็ต้องรอจนกว่าจะผ่านเดือนพฤศจิกายนไปแล้วไปดูในเดือนธันวาอีกครั้งหนึ่งเช็คในเดือนธันวาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอยู่ที่ความสะดวกของคุณเนาะอันนี้เราไม่ขัดศรัทธาใครแต่ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนิดนึงมันเป็นเพียงแค่การตัดสินใจให้กับตัวคุณในเบื้องต้นว่าเขาคิดยังไงแล้วให้คุณนำไปปฏิบัตินะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ